นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
กรองน้ำมันเชื้อเพลิง กรองน้ำมันเชื้อเพลิง หรือ Fuel Filter เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญ มีหน้าที่สำคัญคือ กรองดักจับสิ่งสกปรก ทั้งฝุ่นผง เศษโลหะ ที่มาพร้อมกับน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนใหญ่จะใช้กระดาษกรองพับเป็นคลีบเพื่อกรองสิ่งสกปรก เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับชิ้นส่วนภายในระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ในเครื่องยนต์เบนซิน และปั๊มหัวฉีดในเครื่องยนต์ดีเซล กรองน้ำมันเชื้อเพลิง สามารถแยกตามชนิดเชื้อเพลิงได้สองชนิด กรองน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน กรองเชื้อเพลิงน้ำมันเบนซิน ส่วนใหญ่ใส่กรองจะทำด้วยกระดาษอัดกรองเป็นกลีบในเครื่องยนต์ระบบหัวฉีด ที่มีแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงสูง จะใช้โลหะเป็นส่วนเสื้อภายนอก และในเครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์ จะมีแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ไม่สูงมากนัก แต่ใช้พลาสติกเป็นส่วนประกอบภายนอก กรองเชื้อเพลิงน้ำมันดีเซล กรองเชื้อเพลิงน้ำมันดีเซล ส่วนใหญ่ก็ยังใช้กระดาษอัดเป็นกลีบ แบ่งได้สองชนิด คือ กรองดักน้ำ เพราะนอกจากกรองสิ่งสกปรกแล้ว ยังดักน้ำที่ผสมมากับน้ำมันด้วย เมื่อมันเก็บกากน้ำเอาไว้จนเต็ม จะสัญญาณเสียงไฟเตือนให้ทราบ เพื่อปล่อยน้ำทิ้ง ส่วนอีกชนิดจะมีหน้าที่กรองน้ำมันอย่างเดียว โดยจะแยกการดักน้ำออกไป ทั้งนี้หากปล่อยให้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงตัน อาจส่งผลเสียให้กับรถของท่าน สตาร์ทไม่ติด หรือสตาร์ทยาก อืด เร่งไม่ขึ้น และอันตรายถึงปั๊มติ๊ก หัวฉีดในเครื่องเบนซิน และเครื่องยนต์ดีเซลจะส่งผลให้ปั๊มและหัวฉีดเสียหายได้เช่นกัน ทั้งนี้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถดักจับสิ่งสกปรกได้ดี ต้องผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพ จึงควรเลือกใช้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงแท้ หรือจากผู้ผลิตที่ได้มาตรฐาน และตรวจเช็คตามระยะที่กำหนดไว้ในคู่มือ ที่ส่วนใหญ่จะกำหนดให้เปลี่ยนในระยะ สี่หมื่น ถึง แปดหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่รถ แล้วแต่แบรนด์